เดี๋ยวผมไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ
อะฮัลโหลค่ะพี่อาร์ตพี่อาร์ตคะที่ร้านยังมีของที่แบบว่าขาดเหลืออะไรอยู่ไหมคะ
แล้วทำไมไม่เข้ามาดูที่ร้านเองอะนี่เราเป็นเจ้าของร้านนะ
โหพี่หนูไม่ชอบทำงานที่ร้านอะแล้วพี่ก็เคยทำงานกับเตี่ยมาแล้วนี่ยังไงพี่ก็ช่วยหนูหน่อยนะ
อ่ะอ่ะจดนะจดนะขาดสายยาง PVC 10 เมตร 10ม้วน
โอเคค่ะแป๊บนึงนะคะ ได้แล้วค่ะ สายยาง PVC 10เมตร แป๊บนึงนะคะสายยาง PVC 10เมตร10ม้วนค่ะอาค่ะน็อตสองหุ่นครึ่งแปด
เจ๊เจ๊
คุยโทรศัพท์อยู่ เออเออเออตั้งใจเรียนนะเออกินข้าวยัง
ไม่หิวเจ๊
เออเออ ค่ะพี่น็อตสองหุ่นเครื่อง80กล่องค่ะ
หลินข้าวเสร็จแล้วนะลูก
ค่ะแม่เดี๋ยวไปค่ะโอเคค่ะพี่อาร์ตขอบคุณค่ะ
ไม่ลองไปทำงานที่ร้านดูบ้างสักวันดูล่ะลูก
อืมไม่เอาอะแม่หลินไม่ได้ชอบไปทำงานที่ร้านแค่เนี่ยสต็อกพรุ่งนี้ก็หัวหมุนจะแย่ละ
ไม่ไหวก็อย่าฝืนละกันแม่ไม่ได้บังคับนะ
แม่อะไม่ได้บังคับหรอกแต่ คนนู้นอะ ไปซะไวเลย อ๋อแล้วก็อีกอย่างตอนนี้ที่บ้านก็ค่าใช้จ่ายเยอะอะแม่เล้งมันก็จะเรียนจบแล้ว คือถ้าสมมุติว่าหลินไม่ทำจบมาเล้งมันก็ต้องเป็นคนทำใช่ไหมล่ะ แล้วเล้งมันเคยบอกหลินว่าเล้งมันไม่ได้ชอบทำงานอะไรพวกนี้น่ะงั้นหลินเป็นคนทำดีกว่าหลินอยากให้เล้งมันได้ทำในสิ่งที่ชอบน่ะ
อืมอืมมีอะไรก็บอกแม่ละกัน
ค่ะแม่ยังไหวอยู่ค่ะ
กินข้าวนะลูก
นั่นแหละเราเลือกอะไรไม่ได้นี่ แต่เราก็ยังไม่ทิ้งสิ่งที่เราชอบที่สุดไปหรอกนะ คือการเขียนนิยาย เรายังเขียนมันอยู่ตลอด ฮัลโหลค่ะพี่อาร์ต
มึงรู้เรื่องนั้นยัง เมื่อวานกูพาแม่ไปวัดแล้วเจอแม่การอะ กูเข้าไปทักเขาแล้วเขาก็บอกกูว่า
ฮะ
การมันตายแล้วนะ ประสบอุบัติเหตุตอนขับรถกลับบ้านอะ
ฮะ
มึงจะมางานมันไหม เดี๋ยวกูโทรหาเพื่อนคนอื่นก่อน ยังไงเดี๋ยวกูโทรหามึงอีกทีแล้วกัน
หลิน หลินลูกหลินหลินหลินได้ยินแม่ไหมลูกหลินหลินหลินช่วยด้วยใครก็ได้
เออบ๊ายบายบาย เจอกันนะ อะไรอ่ะ ฉลองอะไรเหรอ
ก็วันนี้วันครบรอบไง เราเตรียมไว้ฉลองวันครบรอบ7 ปีกับเธออะ
แล้วทำไมเธอไม่บอกเราก่อนนะ
เราบอกเธอไปตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วว่าให้รีบกลับมากินด้วยกัน เธอก็ตอบตกลงแล้วอะ
ก็ทุกที่เธอก็บอกให้เรารีบกลับมากินข้าวด้วยอยู่แล้วอะเธอไม่บอกว่ามันเป็นวันครบรอบอะ
อืมงั้นเดี๋ยวเราเอาไปเก็บก่อนก็ได้เธอกินอะไรมายังอะ
เอาแล้วเธอจะเอาไปเก็บทำไมเราจะเดินหนีทำไมเนี่ยไม่คุยกันให้เสร็จอะ
เธอลืมวันครบรอบอะเราไม่ว่าอะไรเลยนะแต่อะไรที่เธอเคยพูดไว้อะเธอเคยทำมันได้หรือเปล่าวันนี้ก็บอกจะกลับมาสุดท้ายก็ไม่กลับ อะไรที่เธอพูดไว้เธอจำมันได้ไหม
เออก็ขอโทษไงแล้วเธอจะขึ้นเสียงใส่เราทำไมเนี่ย
ขอโทษเธอเคยรู้สึกผิดจริงๆบ้างไหมเคยเสียใจบ้างหรือเปล่า ถ้าจะประชดกันแบบเนี้ยไม่ต้องพูดมันออกมาก็ได้นะคำว่าขอโทษอะเราไม่ต้องการฟัง
คือเอางี้นะคือเราทำอะไรก็ไม่เคยถูกใจเธอสักอย่างเลยใช่ปะเราทำอันนู้นเธอก็บอกว่าไม่ดีทำอันนี้ก็ไม่ถูกใจเธอแล้ว คือเราต้องทำยังไงให้ถูกใจเธอหรอ อ๋อ งั้นเลิกกันเลยไหมล่ะ น่าจะถูกใจเธอที่สุดนะเลิกกันเลยไปล่ะ
เราเคยคิดว่า เราน่าจะเข้ากันได้นะ
คือเอางี้นะคือเราทำอะไรก็ไม่เคยถูกใจเธอสักอย่างเลยใช่ปะเราทำอันนู้นเธอก็บอกว่าไม่ดีทำอันนี้ก็ไม่ถูกใจเธอแล้ว คือเราต้องทำยังไงให้ถูกใจเธอหรอ อ๋อ งั้นเลิกกันเลยไหมล่ะ น่าจะถูกใจเธอที่สุดนะเลิกกันเลยไปล่ะ
หลินตื่นหรือยังลูกหลินสายแล้วนะ
เออตื่นแล้วค่ะแม่เดี๋ยวลงไปค่ะ
เป็นไรอาหลิงทำไมทำหน้าเหลือหลาแบบนั้น
อ้าวแล้วเจ๊ไม่ไปเรียนเหรอเปิดเรียนวันแรกเนี่ย
ไปเรียน
ก็ใช่ดิเจ๊ อะไรเนี่ย
ฮะ ปี2010อ่ะนี่ปี2010เหรอ
นี่อาหลิง ถ้าลืมไม่ไปเรียงนะ ก็มาช่วยอัวเปิดร้านดีกว่า นี่ก็9 โมงละ ยังไงลือก็ไปไม่ทันหรอก ลือจะไปไหนอาหลิงไม่ช่วยอัวเปิดร้านแล้วหรือไงอ่ะ
สวัสดีครับนักศึกษาทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เป็นวันเปิดเทอมวันแรก
อาหลิง
อาจารย์จะมีงานมาให้ทุกคนทำกัน เดี๋ยวอาจารย์ให้ทุกคนนะครับผมเขียนลงกระดาษให้ได้มากที่สุดเกี่ยวกับหัวข้อที่ว่าหากนักศึกษาทุกคนมีโอกาสย้อนกลับไปในอดีตได้
เราได้กลับมาเจอเธออีกรอบ
อยากจะแก้ไขสิ่งใดเป็นสิ่งแรกบ้าง
มันคงเป็นโชคดีของเราเลย
ให้เขียนลงกระดาษภายใน3 นาทีแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะกลับมาเก็บนะครับ
เธอ เออคือไองานกลุ่มเมื่อกี้ที่อาจารย์สั่งอะเธอมีคู่หรือยังเหรอ
อ๋อยังอะ
คือถ้าเธอยังไม่มีมาคู่กับเราไหมเราก็ยังไม่มีเหมือนกันอะ งั้นเดี๋ยวเราขอไอจีเธอหน่อยดีเผื่อว่าเราจะได้คุย
ไอจี
เราหมายถึงเบอร์โทรศัพท์นะ
อ๋อ เออแล้วเลิกครั้งนี้แล้วเธอมีเรียนต่อไหมจริงๆแล้วเราคุยกันเลยก็ได้นะแล้วก็เดี๋ยวเราขอโทรศัพท์ด้วยเดี๋ยวเราพิมพ์เบอร์ให้ เริ่มคุยกันเลยไหม
ได้ได้ได้ ก็เหมือนที่อาจารย์ให้ทำเหมือนเป็นเรื่อง Butterfly Effect มั้งคือจริงๆเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นเรื่องอะไรอะเพราะว่า เราไม่ค่อยได้ เธอเคยได้ยินตำนานสะพานแดงปะ
ตำนานอะไรอ่ะ
ตำนานที่เขาบอกว่าถ้าเราวิ่งจากตรงนี้ถึงตรงนู้นอะ ถ้าขอพรหนึ่งข้อแล้วก็กั้นหายใจตอนวิ่งอะจะเป็นจริงไง
จริงเหรอ
นะ ตอนอยู่กับเธอเราโคตรมีความสุขชอบตอนเธอยิ้มที่สุดแล้ว
เมื่อกี้หลินขอพรว่าอะไรหรอ
จริงๆเราก็ขอว่าไม่บอกหรอก
เอ้า
งั้นการก็บอกของการก่อนดีว่าการขอว่าอะไร
ก็บอกว่า ขอให้ได้อยู่กับหลินอะ
อ๋อ
หลินก็บอกมาดีว่าหลินขออะไรอะ
ไม่บอกทำไมต้องบอกด้วยไม่เอาไม่บอก
ก็อยากรู้ไง
ไม่
หลินชอบอ่านหนังสือแนวไหนหรอ
จริงๆก็ไม่มีหรอกเราก็แค่ชอบอ่านไปเรื่อยๆแต่จริงๆก็อยากเขียนด้วยนะ
จริงเหรอหลินอยากเขียนหนังสือ
อืม เราอยากเป็นเหมือนนักเขียนที่เราชอบสร้างผลงานอะไรบางอย่างทำให้คนอื่นจดจำอยากลองไปออกรายการแล้วก็มีคนมาถ่ายรูปเยอะๆอะ
เจ๋งจังหลินทำได้แน่เราเป็นกำลังใจให้
ขอบคุณนะเออแล้วการอะชอบทำอะไรเหรอ
เราไม่รู้หรอกนะว่าเต็งชอบอะไรอะแต่ว่าแค่รู้สึกว่าอยากวาดรูปอะ หลินดูนี่ดิ
เฮ้ยสวยอะ ข้างนอกฝนมันตกหนักขนาดนี้อะเธอจะกลับบ้านยังไงเหรอ คือค้างที่บ้านเราก่อนไหม
เออ เอางั้นก็ได้แต่ว่าเรื่องเสื้อผ้า
อ่าเดี๋ยวใส่ของเราก่อนก็ได้ เดี๋ยวเรารีบไปอาบน้ำกันเถอะเดี๋ยวไม่สบายอะ
อืม
แกดูอะไรอยู่อะ
กล่องนี้อะ
กล่องมันทำไมเหรอ
มันเหมือนกับที่ตาเราเคยให้ยายเราเลย
ตาเคยให้ยาย
ใช่ ยายเคยเล่าให้ฟังว่าสมัยตอนที่ตาไปเกณฑ์ทหารแถวชายแดนอ่ะคนแถวนั้นเขาให้มา แล้วเขาก็บอกว่าให้เอาไปให้คนที่รักมากที่สุด ตาเลยเอามาให้ยาย แต่ว่ายายอ่ะเคยเอากล่องเนี่ยให้แม่ไปแล้วนะ แต่ว่าแม่ก็เอามาคืนยายแล้วก็บอกว่าแม่รักยายที่สุด ยายก็บอกว่าจะเก็บกล่องเนี่ยไว้ให้เรา แต่ว่าต้องรอเราโตก่อน
คุณตานี่โคตรโรแมนติกเลยเนาะ
ใช่ ถ้าจะรักใครสักคนน่ะ ก็ขอให้ได้ครึ่งหนึ่งที่ตาเรารักยายอ่ะ
อืม เฮ้อ เตี่ยก็ยังไม่เลิกกินเบียร์เหมือนเดิม โหเตี่ยกินเหล้ากินเบียร์อีกละหลินยังไม่อยากไปอยู่กับพี่อาร์ตนะ
อัวก็ไม่ได้บอกให้ลือมาเซ้งร้านต่ออัวสักหน่อยอัวยังอยู่ได้สบายสบาย
เออเตี่ยถามอะไรหน่อยดิ
คือว่าไงอะ
คือถ้าสมมติเตี่ยย้อนเวลากลับมาได้อะ เตี่ยจะยังจีบแม่อยู่ปะ
ถามอะไรแปลกๆก็คงไม่
เอ้าทำไมอะ
นี่อาหลิง สมัยอัวจีบหมาแกใหม่ๆอะนะ หมาแกเนี่ยสวยมากเลย อัวก็ตามใส่ใจแม่แกคอยดูแลเอาใจใส่แกตลอด หมาแก่ อัวหวงซะยิ่งกว่าหมาซะอีก ฮะ บอกจะรักเขา ดูแลเขา เตี่ยก็เริ่มละเลยม้าแกไว้ แต่เตี่ยเองก็ ยังรักม้าแกอยู่นะ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ เตี่ยก็คง ให้ม้าแกไปเจอคงที่ดีกว่า คงที่พร้อม ที่จะดูแลม้าแกไม่ต้องมาลำบากเหมือนอาเตี่ย นี่อาลิง คงเราอะนะ เกิดมารักกันแค่ชั่วคราว อาจจะไม่ได้รักกันตลอดไป แต่มันก็ไม่ได้แปลว่า เราจะรักเขาไม่ได้นะ
แต่ว่า ตอนนี้เตี่ยก็ยังอยู่กับแม่ ทำไมเตี่ยไม่บอกรักแม่บ้างอะ
นี่ลือจะสัมภาษณ์อัวไปเขียนนิยายหรือไงวะ มันนานมาละเปลี่ยนอะไรไม่ทันแล้วล่ะ
แล้วเรื่องมันผ่านมานานแล้วแล้วมันเกี่ยวอะไรอะเตี่ย หนูกับเล้งก็ยังรักเตี่ยกับแม่เหมือนเดิมนะ เอาเหอะ ไปละ
ทำอะไรอ่ะ
ก็ดูนู่นดูนี่ไปเรื่อยอะ
อ๋อ หลิน หึ คือเรามีอะไรจะบอกอ่ะ
อะไรเหรอ
คือว่า คือ คือว่าเราว่าเราชอบหลินอะ
ฮะ
คือเวลาที่เราอยู่กับหลินอะ เรารู้สึกดีแบบบอกไม่ถูกอะ
คงเราอะนะ เกิดมารักกันแค่ชั่วคราว อาจจะไม่ได้รักกันตลอดไป แต่มันก็ไม่ได้แปลว่า เราจะรักเขาไม่ได้นะ
เราคิดว่า เราน่าจะเข้ากันได้
ขอโทษนะ ขอโทษ เราคงให้มันกลับไปเป็นแบบเดิมไม่ได้ เรากลัวที่จะเสียเธอไป เรากลัวว่าเราจะทำพลาดแบบตอนนั้นอีก
อุ้ยอุ้ยขอโทษครับพี่เป็นอะไรไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ้าวแล้วนี่ทำไมน้องมาอยู่ตรงนี้อ่ะโอเพนเฮาไม่ได้จัดแถวนี้นี่
คือผมหลงกับเพื่อนนะพี่ไม่รู้
อ้าวแล้วโทรหาเพื่อนยัง
โทรไม่ติดเลยพี่ผมไม่รู้ว่ามันมีสัญญาณไหม
แล้วน้องจะไปไหน
ไปคณะมนุษย์กับพี่ครับ
คณะมนุษย์อะเดินไปตรงนู้น
อ๋อตรงนู้นเหรอครับ
อ่าใช่
เดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ แต่ว่าพี่ครับ ผมขอเบอร์ก่อนได้ไหม
ได้
ขอให้เธอเจอคนที่ดูแลเธอได้ แล้วก็รักเธอจริงๆ
พี่การพรุ่งนี้ไปเที่ยวกันไหม
ทำไมถึงชวนล่ะ
ก็พรุ่งนี้วันเกิดผมไง
อืมได้ได้เอาถึง
ฮะจริงจริงนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปรับที่บ้านนะแล้วพี่อะแต่งตัวยังไงอะ
ก็เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้
รอดูพรุ่งนี้เหรอขอเดี๋ยวผมแต่งตัวสีเขียวแล้วกัน เอาเขาจะได้รู้ไงว่าเรามาด้วยกัน เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เนาะ ทำอะไรอยู่อะ
ดูวิวมันสวยดีอะ
เล้งชอบพี่การนะ ชอบมากๆชอบตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอแล้ว
คือเวลาที่เราอยู่กับหลินอะ เรารู้สึกดีแบบบอกไม่ถูกอะ เราคิดว่า เราน่าจะเข้ากันได้
ขอโทษนะ
พี่เป็นแฟนกับผมนะ
เล้งพี่ขอโทษนะ
เออมาแล้วมาแล้วใครวะ เอาไอ้กันมาหาใครอะ เอาไอ้กัน เอา
หลินหลินหลินเปิดประตูให้เราได้ไหมหลินได้ยินเราไหม หลินรู้ไหมว่าเราไม่เคยเลิกชอบเธอเลยอะ ที่ผ่านมาเราชอบเธอมาโดยตลอดแล้วก็ไม่เคยคิดที่จะเลิกชอบด้วยอะ หลินได้ยินเราไหม
การเราขอโทษ ขอโทษที่เรากลับไปดูแลเธอไม่ได้
เธอได้ไหม
ขอโทษที่เราทิ้งเธอไป
อยู่ไม่ได้จริงๆนะไม่มีเธออะ
แล้วก็ขอโทษที่ทำให้เธอเสียใจอีกแล้ว สุดท้าย เราคงต้องขอบคุณอะไรก็ตาม ที่ทำให้เราได้กลับมาเจอกันอีก ขอบคุณนะ
เอาละครับวันนี้เนี่ยเรามาพบกับรายการของผมอีกแล้วนะครับ โดยวันนี้เนี่ยรายการของเราเนี่ยก็มีแขกสุดพิเศษนั่นก็คือคุณแววผู้แต่งเรื่อง Based on my Story นั่นเองครับในคุณแววลองแนะนำตัวแล้วก็พูดเรื่องย่อคร่าวๆของนิยายเรื่องนี้หน่อยสิครับ
ก็เป็นความรักของคนสองคนค่ะที่เขารักกันมากๆแต่ก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้เขาต้องสองคนต้องจากกันแต่ว่า ตอนสุดท้ายเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อเนี่ยก็ ไปซื้อกันได้นะคะตามร้านหนังสือค่ะ
และผมอ่านถึงเนี่ยในตอนจบเนี่ย ผมอ่านซ้ำหลายรอบเลย และในตอนจบเนี่ยตัวละครเอกสองตัวจะได้เจอกันอีกไหมครับหรือว่าหลินเขาเนี่ยก็ยังจะหลบอยู่แบบนั้นจะไม่ได้เจอกับการแล้ว
ก็ตอนสุดท้ายก็ได้เจอกันค่ะ
อืมจริงเหรอครับ งั้นผมก็นอนตายตาหลับแล้วแหละครับ
อ๋อแล้วเรื่องไปไหนอ่ะไม่ใช่ร้านเปิดบ้านแล้วเหรอไม่ใช่ร้านเปิดบ้านเนี่ยไม่ใช่
ว่า ชอบเขาอะ
แล้วเรื่องจะไปไหนอ่ะไม่ใช่ร้านเปิดบ้านอีกแล้วล่ะไอ้เหี้ยไม่ใช่
เฮ้ยแต่ว่านะฉันชอบไข่ดาวของเขาร้านนั้น
อ้าวครับ
หนึ่งมา
ดูหนังในหนังข้างกันแล้วมันเป็นใครกันเนาะถ้าคิดไปเองก็ช่วยบอกกันไม่รู้สักที ว่าเธอไม่มี เธอบอกทีว่ายังไม่มีใคร
บิโลแตกไหม